ผู้บ่าวบ้านใดเนาะ หนาวแห้งคักจ้ะใส่เสื้อ กันหนาวผิงไฟจ้ะขอบคุณคุณทานตะวันคุณอ้อม เลิกงอนแม่ยังครับยังไม่ได้เจอเลยต้องเจอก่อน น้ำผึ้งขอบคุณครับ ดีค่ะ <coughs> คุณเหมียว พี่เข้มทำหนูละลายพี่หล่อใช่ไหม ถ้าหนูจะกดเข้ามาดูไลฟ์พี่อ่ะ หนูต้องเตรียมใจให้ดี ถ้าเกิดว่าเป็นคนขวัญอ่อนจิตใจไม่มั่นคงอ่ะ หนูจะหลงพี่ นะคะ หล่อจนไฟตก โหดโอ้ ยน่ารักนะคะ หลงจนหาทางกลับบ้านไม่เจอ ทำใจนะครับ คุณก็จะหลงวนลูปอยู่อย่างนี้แหละครับ สะดุดจ้า หลงเข้ามาหาทางออกไม่เจออันนี้จีบเหรอครับ นี่กำลังจีบผมอยู่เหรอครับ วันนี้ถ่ายดึกไหมก็น่าจะดึกนะครับ ไปดูลิเกสอนราม ครับอู้ขอบคุณจัสมิน มากๆครับ หยุดหล่อได้แล้ว I love you น่ารัก เล่นบอลเก่งมากๆขอบคุณครับผมเก่งจริงๆนั่นแหละ <coughs> พี่เข้มคะ พระเจ้าตากเมื่อไหร่ พี่เข้มชื่ออะไรคะ
นึกคำตอบไม่ออก
น่าขนาดคุณติ๊บคนข้างๆน่ารักจังค่ะ เธอเข้มไม่ไหวฉันรัก หนึ่งประตู ลืมรูดซิปแต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่หูดปาดโทมาคักแท้น้องลา สร้างบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวสร้างบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวกางเกงในสีขาวมาเป็นไห้แท้นอ เออ เออแล้วนะ <coughs> น่ารักค่ะ เชียงใหม่มาไหมครับไปครับ อ้ายพ่อจำบติบ่ครับผมเก่ง คันในเรื่องนักแสดงในเรื่องของการแสดงการเล่นละครนี่ผมว่า มันอยู่ในเส้นเลือดผมมันอยู่ใน ฟีโรโมนของผม อยู่ใน DNA ผมคลอดลูกออกมานี่ เอ้ยบ่แม่นแม่ผมคลอดออกมานี่โดยปกติคลอดปุ๊บนี่สิร้องเว่เว่เว่ ผมคลอดออกมานี่ กล้องพร้อมไฟพร้อม action บุดิ ตอนผมคลอดอะนะ กะที่หนึ่งอ่ะ14มีงานคู่ไหมคะ
มี
มี
โคราชเออบ่แม่นบ่แม่นพิษณุโลก
โคราช พิษณุโลก มีครับ14มีงานคู่นะครับทุกคน
ที่พิษณุโลก
ที่พิษณุโลกนะครับทุกคน คือขี่คุยเดียว โอ้ยหลี โพด บุย หัสวีคือใครคะ ถ้าให้อธิบายมันก็จะอยู่ฟังไหมล่ะ จะอยู่ฟังไหม มาเชียงใหม่เมื่อไหร่ ไม่บอก เจ้าเป็นดาราเตไอวะ <laughs> แมนครับผมเป็นดาราครับ <coughs> เมื่อไหร่จะมาชลบุรีบ้าง เขายังน้อไอ นอนไม่ได้แล้วค่ะ พี่เข้มคือใคร คือผม เอง ผมคือเข้มเอง ว่างแล้วว่าเราอร่อยไหมพี่เข้ม น้องเข้มเป็นคนอีสานเหรอคะใช่ครับ ยูโร อยากเข้ามาพูดคุยกันไหม เล่ามาค่ะจะฟัง หัสวีความหมายเหรอครับความหมายของหัสวีเหรอครับ เป็นคนจังหวัดอะไรคะบึงกาฬครับ ยูโรมายูโรมา ยูโรจะขึ้นมาไหมยูโร ความหมายของหัสวีคือ หัสวีคืออัศวินผู้เต็มไปด้วย อะไรสักอย่างนี้นะครับ คนที่หล่อขนาดนี้ เป็นของบูดนะ
โอ้ย
เสร็จแล้วเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
หมดแล้วเหรอฮะ
แต่เขายังไม่ปล่อยอ่ะไม่รู้ว่าเขาจริงเปล่า
หนูต้องน่าจะเข้ากับพี่อีก
เออไม่รู้ว่าเขาเอาไหมอันที่นี่มีในเด็กอ่ะ
เอานี่กี่โมงแล้ว
ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
3 ทุ่ม ไม่
จริงเหรอ
ถึง3 ทุ่มเลย
ตกใจหมด
10 นาที3 ทุ่ม
โอเค ไม่งั้นก็เขาน่าจะไปเอานั้นแหละ
ไง
แล้วก็เดี๋ยวไปเช็ดให้นะแต่ขอเข้าน้ำก่อนนะทุกคน
โอ้ขอบคุณครับ คนหล่อขนาดนี้ เป็นเสาเถียงให้คุณนะ โอ้ยกะยาสิพากันพิมพ์เย้าหลายพิมพ์สั้นๆมาสันตัว
เหลืออีกหนึ่งซีนใช่ไหม
ไม่รู้ไง คือรอแท้เบา เลิกแล้วมีงานแต่ปากกระเป๋หรือเดินบสั้นๆเอ็นดูอีจังครับกินข้าวยัง สั้นๆอ่านท่านบอสั้นๆดีเตเข้มแม่นครับผมมันมาถ่าทายละครครับ มาถ่าทายละครหลับบ่มีแนวเฮ็ดผมก็เลยไลฟ์สดคุยกับสุคนครับ ร้องเพลงแหน่ ผมมาของจริงผมมาของแท้เจอแบบนี้ต้องโดนผมแน่ๆ เมืองแก้วครับ สั้นๆ อ่านบ่ทัน ให้ โดนหยังสั้นๆบ่แม่น
เดี๋ยวมา ไปรีเช็คน้ำก่อน
ความหมายคือให้พิมพ์
ปลอบใจตัวเอง
โอ้กระสร้างมันเถอะ กินข้าว แกงไก่ ใส่ หน่อไม้ส้ม
ต้มจืด
ต้
ต้มจืดผักดอง
มผักดองแกงจืดผักดอง
ผัดเต้าหู้ไข่
ผัดเต้าหู้ไข่ แค่นี้ครับ แซ่บบาแซ่บจ้า หน้าใสมากค่ะใช้น้ำมันเครื่องอะไรคะ <laughs> ไปแล้วเหรอ เขาถามว่าหน้าใสจังคะ ใช้น้ำมันเครื่องอะไรทาคะ
นี่ยังเดินไปไม่ถึงที่โจเลยโจเรียกวิ่งออกมาก่อนเดี๋ยววิ่งออกมา
ติงตองที่ไป เดี๋ยวเข้าน้ำเลย
ไล่หนูถือ อ่ะคุยกับแฟนคลับหน่อย
เดี๋ยวจบซีนนี้เป็น EP 9ซีน37นะครับ เป็นซีนที่เราจะไปถ่ายซ่อมข้างนอกครับ
อ๋อมันมี937ที่ต้องถ่ายซ่อมที่ยิงปืนอันนั้นน่ะ
จุดที่ยิงยางรถครับ
ครับอ่ะไปคุยเธอคุยไป
เข้มอันนี้ไลฟ์สดได้ไหม
นะ
ตอนนี้ไลฟ์สดได้ไหม
อยู่ในน้ำตกเหรอป้า
ได้
เป็น แสดงว่าเธอไม่มีแต่ว่าเดี๋ยวพี่ไปทัวร์ให้ดูก่อน
เดินออกไปไกลๆก่อน
โอเคโอเคโอเค
เขาเข้าใจผิดทุกคนท่อแตก
น้ำตกเราอยู่น้ำตกไปไปนักเรียน สภาพ สวัสดีค่ะ
ตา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 เดี๋ยวจะเปิดตัวนะฮะ
ออกมา เธอเดินออกมาสิเธอเดินออกมาก่อน นิว ฉันโดนประตูหนีบ ตอนนี้เรายังอยู่น้ำตกกันนะคะ
หลงปัง
ตึมตึมตึม
หมอลำ
ปั๊มบัมบัม
มาไหลปงเกยตึงเกยตึงปักแก้ว
เป็นอะไรอ่ะ
ไป ไม่ได้ใส่แมม
Let's go let's go
จริง
อยู่ไหน
วางอยู่โต๊ะ
พูดดังๆเอาก็ได้ไหมครับ
นี่ครับอีแหม่มครับอีแหม่มมันชอบแกล้งผมครับทุกคน
ชิบหายเลย
อีแหม่มชื่อภาษาอิสลามชื่อยูซุฟครับ มันมีเมียเป็น มุสลิมก็เลยได้ชื่อว่า ยูซุฟแต่ถ้าเกิดว่า
จำแม่นนะ
อยู่ที่กองชื่ออีแหม่มครับ
อันนี้เสร็จจะเป็น937ก็คือที่ตอนที่พี่ โยนปืนกันนะ
คุณเคยแบบเทควันโดได้ใช่ไหมคุณเคยบอกผม
ผมได้ครับนี่พี่ต่อครับพ่วงกับ เมืองแก้วครับ
สวัสดีครับ คุณไลฟ์กับใครเนี่ย
<laughs> ผมไลฟ์คนเดียวเลย ผมเหงา
โอเค
เดี๋ยววันนี้ผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
โอเค